สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราหยิบหัวข้อที่ฟังแล้ว น่าสนใจมากๆเลยครับ มาจากไลฟ์สด EP 114 และก็ช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN ของครูเมตตา อุทกะพันธุ์ หัวข้อคือกิเลสมีเยอะยิ่งดี แต่อย่าไปใช้มัน โห ฟังแล้วต้องเอ๊ะนิดหนึ่งนะครับว่า เอ๊ะมันหมายความว่ายังไงกันแน่ วันนี้เราก็จะมาลองสำรวจดูครับ แนวคิดนี้ที่มันดูเหมือนจะ ขัดกันนิดหน่อย รวมถึงแนวปฏิบัติแบบเถรวาทวิถี ZEN ที่ครูเมตตานำเสนอด้วย เพื่อเข้าใจเรื่องจิตเรื่องกิเลสมากขึ้น เอาละครับ มาแกะประเด็นนี้กันเลยดีกว่า เริ่มจากคำสำคัญที่ครูเมตตายกมาจากหลวงปู่ดูลเลยนะครับ กิเลสมีเยอะยิ่งดี แต่อย่าไปใช้มัน ไอ้คำว่าอย่าไปใช้มันเนี่ยครับ พอจะขยายความได้ไหมครับว่ามันคือยังไง
ค่ะคำว่าอย่าไปใช้มันเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไปห้ามมันนะห้ามไม่ให้โกรธห้ามไม่ให้โลภไม่ใช่แบบนั้นแต่หมายถึงว่าพอกิเลสมันผุดขึ้นมาในใจเราปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ไหนก็ตามโกรธอยากได้ไม่พอใจอะไรพวกเนี้ยให้เราแค่เห็นนะคะเห็นหรือว่ารู้ทันการเกิดขึ้นของมันแต่ว่าไม่ไหลตามไม่เอาไปคิดต่อยอดไม่พูดหรือทำตามอำนาจกิเลสนั้นๆไปคือเหมือนเราถอยออกมาเป็นแค่คนดูที่เห็นมันเกิดนะมันอยู่นะแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปเองโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปคุกวงในกับมันเลยค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับคือรู้ทันแต่ ไม่ต้องไปสานต่อมันไม่ต้องไปเติมเชื้อไฟว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วไอ้ส่วนที่ว่ามีเยอะยิ่งดีนี่สิครับอันนี้ฟังดูแบบว่า แปลกนิดนึงเพราะปกติเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยกิเลสมันเป็นสิ่งไม่ดีนะต้องพยายามลดมันกำจัดมัน
ใช่ค่ะตรงนี้แหละค่ะคือมุมมองที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยการที่กิเลสมันโผล่หน้ามาให้เราเห็นบ่อยๆเนี่ยนะคะมันกลับกลายเป็นเหมือนเป็นโอกาสทองเลยนะในการฝึกฝนตัวเองในการชำระจิตใจเราถ้าเราฝึกที่จะเห็นมันด้วยจิตที่เป็นกลางๆอะค่ะด้วยสภาวะที่เรียกว่าจิตว่างหรือจิตบริสุทธิ์
จิตว่าง
ค่ะซึ่งมันเป็นธรรมชาติเดิมแท้ของเราอยู่แล้วที่มันสงบนิ่งรู้ตื่นอยู่ในตัวเราทุกคนไม่ต้องไปสร้างไม่ต้องไปทำอะไรเลยพอเราเห็นกิเลสด้วยจิตนี้โดยไม่เข้าไปปรุงแต่งไม่เข้าไปใช้มันอย่างที่ว่า
หมายความว่าทุกครั้งที่เราเห็นมันแล้วเราก็ไม่ไหลตามไม่หลงไปกับมันเนี่ย กิเลสมันจะแบบว่ามันจะลดลงเองเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะทุกครั้งที่เราแค่เห็นมันเกิดเห็นมันดับไปเฉยๆนะคะโดยที่เราไม่เข้าไปแทรกแซงอะไรเลยเนี่ยพลังของกิเลสที่มันสะสมอยู่ในใจเราหรือที่เรียกว่าพวกอนุสัยอาสวะกิเลสที่มันฝังลึกๆอะค่ะมันจะค่อยๆถูกล้างออกไปเองเหมือนเราดีท็อกใจไปเรื่อยๆนิสัยความเคยชินที่ไม่ดีก็จะค่อยๆเปลี่ยนความทุกข์มันก็ลดลงตามไปด้วยนะคะกิเลสเลยกลายเป็นเหมือนอุปกรณ์ชั้นดีเลยในการขัดเกลาตัวเราเองค่ะ
โอ้โห อย่างนี้นี่เอง แสดงว่ากุญแจสำคัญจริงๆ ก็คือการ เข้าถึงหรือการตั้งมั่นอยู่ในจิตว่างหรือจิตบริสุทธิ์ที่ว่านี้
ใช่เลยค่ะ ตัวนี้แหละค่ะสำคัญ
แล้ว แนวทางเถรวาทวิถี ZEN เนี่ยเขามีวิธีแนะนำไหมครับว่าเราจะเข้าถึงหรือฝึกฝนให้เข้าถึงสภาวะนี้ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ หัวใจหลักของแนวทางนี้เลยนะคะ คือการเห็นหรือการตระหนักรู้ถึงสภาวะจิตว่างนี่แหละค่ะ อย่างที่บอกมันมีอยู่แล้วเราแค่หันกลับมาเห็นมัน วิธีที่ครูเมตตาแนะนำนะคะ คือใช้ความรู้สึกแบบว่าชำเลืองดูเบา
ชำเลืองดู
ๆ ค่ะชำเลืองดูเบาๆ กลับเข้ามาที่ใจ ไม่ใช่การไปเพ่งไปจ้องอะไรนะคะ แค่หันมารับรู้อย่างนุ่มนวลแล้วสภาวะเนี่ยมันจะรู้สึกได้เลยค่ะว่า มันว่างๆ นิ่งๆ เฉยๆ โปร่งๆ โล่งๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่มีอารมณ์ ไม่มีคิดปรุงแต่งใดๆ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับฝั่งจิตนอก หรือการทำงานของวิญญาณผ่านอายตนะขันธ์ห้าที่เราคุ้นเคยกันดี
อ๋อครับครับ พวกรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่มันวุ่นวายเป็นฝั่งของทุกข์
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นฝั่งทุกข์ แต่จิตว่างนี่คือฝั่งพ้นทุกข์
แล้วการฝึกเบื้องต้นล่ะครับ พอจะแนะนำได้ไหมสำหรับคนที่ สนใจอยากจะลองเริ่มดู
ค่ะ อาจจะเริ่มง่ายๆจากการนั่งสบายๆผ่อนคลายก่อนนะคะ แล้วก็ลองสังเกตลมหายใจไปเบาๆก็ได้ค่ะ อานาปานสตินี่แหละ พอมันเริ่มนิ่งๆหน่อย ก็ค่อยๆคลายความจดจ่อจากลม แล้วลองชำเลืองดูอย่างที่ว่า หรือรู้สึกเบาๆมาที่กลางใจ มาที่ความว่างๆตรงนั้น หรือบางทีก็อาจจะฝึกรู้ทั้งสองส่วนไปพร้อมกันเลยก็ได้ คือรู้สึกถึงความว่างที่ใจ แล้วก็รู้ลมหายใจหรือรู้กายไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นการฝึกที่ละเอียดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งค่ะ ความทุกข์มันจะลดลงค่ะ เพราะต้นตอของทุกข์คือกิเลส มันถูกชำระล้างไปเรื่อยๆไงคะ นอกจากนั้นนะคะ มันจะเกิดปัญญา คือเกิดความเข้าใจ เกิดญาณเห็นความจริงว่าสิ่งต่างๆ แม้แต่ร่างกาย ความรู้สึก ความคิด หรือขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่ตัวเราของเราที่แท้จริงเลย มันเป็นแค่สภาวะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปตามเหตุปัจจัยของมัน ซึ่งการเห็นแบบนี้แหละค่ะ คือหนทางไปสู่ความอิสระ ความหลุดพ้นจากทุกข์ไปตามลำดับ จนถึงที่สุดคือไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก แล้วพอเราเข้าใจตรงนี้ เราจะยิ่งซาบซึ้งเลยค่ะว่าทำไมหลวงปู่ถึงบอกว่ากิเลสมีเยอะยิ่งดี เพราะมันคือวัตถุดิบชั้นเลิศในการฝึกเพื่อความพ้นทุกข์จริงๆ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับทีนี้ สำหรับท่านผู้ฟังที่ฟังแล้วรู้สึกสนใจ อยากจะศึกษาแนวทางเถรวาทวิถี ZEN นี้เพิ่มเติม หรืออยากติดตามครูเมตตา สามารถไปติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ในคลิปต้นทางที่อ้างอิงมานะคะ ได้ให้ข้อมูลไว้ค่ะ หลักๆก็คือช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่าเถรวาทวิถี ZEN ในนั้นจะมีเนื้อหาเยอะมากเลยค่ะ ทั้งคลิปสอนสั้นๆ แล้วก็มีไลฟ์ต่างๆด้วย แล้วก็ยังมีกลุ่ม Open Chat ใน LINE ด้วยค่ะ ที่จะมีการเปิดคลิปเสียงนำปฏิบัติ ทั้งการนั่งสมาธิ การเดินจงกรม มีช่วงเช้า 7 โมงเช้า แล้วก็ช่วงเย็น 2 ทุ่มของทุกวันเลยค่ะ ก็เป็นเหมือนกลุ่มที่ช่วยสนับสนุนการฝึกฝนกันไปค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นสรุปการพูดคุยของเราในวันนี้ก็คือ แนวคิดกิเลสมีเยอะยิ่งดี แต่อย่าไปใช้มันเนี่ย มันเป็นการชวนให้เรามองกิเลสในมุมใหม่เลยนะครับ ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องไปรบราฆ่าฟัน หรือไปกดข่มมันไว้ แต่ให้มองว่ามันเป็นเหมือน สัญญาณเตือน เป็นเหมือนวัตถุดิบให้เราได้ฝึก เห็นมันด้วยจิตว่าง ด้วยใจที่เป็นกลาง ซึ่งแนวทางเถรวาทวิถี ZEN ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยนำทางเราไปสู่การปฏิบัตินี้ เพื่อลดความทุกข์ และก็เกิดปัญญาในที่สุดนะครับ
ใช่เลยค่ะ คือพอเราเปลี่ยนมุมมองต่อกิเลสได้นะคะ จากที่เคยมองเป็นศัตรู มาเป็นครูหรือเป็นแค่ปรากฏการณ์ธรรมดาธรรมดาเนี่ย ประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเรามันอาจจะเปลี่ยนไปได้เยอะเลยค่ะ ทำให้เราอยู่กับอารมณ์ต่างๆ ได้อย่างเข้าใจมากขึ้น แล้วก็เป็นทุกข์กับมันน้อยลงมากๆเลยค่ะ
ครับผม วันนี้ก็ได้ความกระจ่างในประเด็นที่น่าสนใจนี้ไปเยอะเลย พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ